ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
เอ็นดูน้องพายุกับสายตาพิฆาตใครจะกล้ามีเรื่องกับอ้วงก็เข้ามากำลังอยู่ในช่วงวัยที่ใครเห็นก็ต้องเอ็นดูสำหรับน้องพายุกับน้องสายฟ้าลูกชายฝาแฝดของคุณแม่ชมพู่อารยา หากใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของคุณแม่นั้นจะเห็นว่าไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนหรือไปทำอีเวนต์อะไรก็มักจะพกลูกชายไปด้วยอยู่บ่อยๆสำหรับน้องพายุลูกชายฝาแฝดคนรองก็เป็นขวัญใจของพี่ๆ เพราะไม่ว่าน้องจะทำอะไรก็ดูจะตลก แถมยังเป็นที่น่าเอ็นดูไปซะหมด จนแฟนๆ ตั้งฉายาให้น้องว่าอ้วง เพราะดูจากลักษณะตัวของน้องที่กลมๆ นิ่มๆ นอกจากลักษณะตัวที่นุ่มนิ่มแล้ว ใบหน้าของน้องพายุก็ยังแสดงออกได้อย่างชัดเจน อย่างเช่นภาพที่เรากำลังจะนำมาฝากทุกคนในวันนี้ค่ะ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลย